ไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ จับตามองกันอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะว่ามีตัวเลขในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ป่วยสะสมเนี่ยโอ้โห หกหมื่น คนนะคุณผู้ชมนะ ช่วงสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ หกหมื่นหกสิบเก้า รายค่ะ มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก เก้า ราย ยอดสะสมตั้งแต่ต้นปีเนี่ยทำให้มีผู้ป่วยรวม หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ราย เสียชีวิตสะสม ห้าสิบเอ็ด รายนะคะ เรื่องนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์อาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านโพสต์มีข้อมูลน่าสนใจนะคุณผู้ชมคะท่านโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะบอกว่าจำนวนผู้ป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ย สูงกว่าในช่วงสงกรานต์มากถึง เจ็ด เท่านะคุณผู้ชม และมีจำนวนผู้ป่วยมาก ที่สูงกว่าช่วงสงกรานต์เกือบ สิบเก้า เท่าด้วยกันนะคะ ก็น่าห่วงช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้วด้วยไง
ค่ะใช่ค่ะโรงเรียนเป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะคะที่อาจจะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ล่าสุดโรงเรียนราชวินิตบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการแจ้งหยุดเรียนในรูปแบบปกติแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเรียนออนไลน์สามวันนะคะก็คือระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมหลังพบว่าโควิด สิบเก้า กลับมารุนแรงโดยเฉพาะกลุ่มเด็กนักเรียนตอนนี้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมบอกว่ายังไม่มีรายงานว่ามีโรงเรียนอื่นในพื้นที่ประกาศหยุดเรียนเพิ่มเติมนะคะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังแพร่ระบาดต่อเนื่องอีกก็เดี๋ยวอาจจะมีโรงเรียนใกล้เคียงเนี่ยประกาศตามมาค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ